แยก อะไปแล้วนี่นะคือหิน เดเดแล้วมันแยก อะแก้วทำหินแยก ทองทำหินย้อย อะทองทำหินย้อย ในเป็นพระหินย้อยนี่ละหินย้อย หินย้อยหินย้อยหินแยกหินย้อยหินแยกมาทำหินย้อยข้าวหินแยกตะนอง อ๋อลอยกันแล้วแลบก็ได้ลูกกู พอทำหินย้อยข้าวหินแยกมาทำหินแยกข้าวหินย้อย สักทีก่อนแล้วโทษทำเฮรา อะโทษทำเฮรา ปานเราเสียเค เดเดทัวเค นี่คือทัวเค เคไม่ละว่าทอง เคไม่ละแต่ทอง อาจารย์แล้วคู่เค ทองคือเค อะเดเดห้างเค โรเช็คละไม่โท อันนี้คือห้างเค อะมึงเหมือนภาพน้ำ อะภาพน้ำจะไม่โท อะใช่แล้วภาพน้ำ อะโทคือภาพน้ำ อะเดใบภาพน้ำ อะก้าวมาแล้วกูควัน อะจัดเมมแล้วกูแทง กูควันกูแทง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 ออกแล้วกลับจับความและมาถึงนาคน้อย แม่เออนาคน้อย ลองลอยในควังและประคงขาไม่อยู่แล้วกู เหยียดแม่หมากนี่ ไปโหง โยไม่ได้แล้วนาคน้อยลอยไปแล้ว ลอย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 ลม แก้วตากลมลอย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 วาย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 ลอยลอยเหยียดแม่มบากันแล้วแก เหยียดแม่มนึกได้ไม่ออกก็ลอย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  ลาลาลา ศิลปินจริงไงแกว่าป้าร้อยมึงเหยียดแม่มโอ้ยอย่าด่า
มึงนี่แจ้งว่าไปรักอยู่กับเมียไอ้ติง <laughs> หมดเบื่อเนื้อแล้ว ร้อยเปลี่ยนเบื่อง่ายนั้น ไปเลยนะไอ้เต็งมาแล้วมันเดือดร้อนในโต๊ะมึงอ่ะเดือดร้อนเลยกูมันจะกูเก็บเรากูซ้อมดู <laughs> มันจะไม่ปัญหากูนั่น มันจะกูเก็บเราเรากูเก็บกูซ้อมกันดู มันจะไม่ซ้อม ซ้อมมันเลยต้องรู้จะปัญหามันจะกูเก็บเราเรา แล้วไปแลกแกกูพัฒนาอย่างนี้เลยเมียไอ้ติงควันนักซ้ำเจกูเจอควันปอมไม่ใช่อย่าผมเจ็ดเจ อย่ากูปิดเต้าปิดเต้า กิ้วกิ้วตะกิ้วกิ้วกว่าไม่กินกินแล้วก็ไม่กิ้ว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 เลยติวดิวไอ้ร้อยลูกตอนดองอย่าแหนมอยากตกติวดิว คอยเนี่ยเด็ก กว่าบ้านแล้วมึงไปเลยวังนี้ใส่เสื้อใส่แต่ส่วนใช่เดียว แหม่มใช่แต่ส่วนโอ้ ใส่เสื้อใส่เดียวแต่ใส่เกือกส้นตึกเป็นไม่อยากชนน้ำหรอ เจ็ดไปไปเกือกจนตึกกันอย่างจัวแต่จนจุ้งนู้นในกูตามหมกครูตีงแล้ววันก่อนร้อยกูนึกว่าร้อยจง แม่ตามถึงปากกงเด็กตัวเหลือ ไม่ได้นายโตจีบเมียเปือนอันตราย ไม่ได้อันตรายเลยกว่าเลย ผมพัฒนาเรียบร้อยแล้ว พัฒนากับ แล้วเมียเองอะใจแกไม่จีบอะ จีบทำไรเมียเองผมได้อยู่แล้วอะ แต่เอ็นไม่เอาเกไม่ขึ้นแล้ว เมียเองกันแหละ มันโล่แม่เอ้ยแม่นอนอยู่ในมุ้งนอนเอ้ยอยู่ ไอ้อันนั้นนั่งวกจริงอัน นอนเอ้ยอยู่กันนี่แหละตาดไม่ติดจะนี่ บ้ากันบ้าเมียตู้แล้วจัดมันปีจริง เมื่อตั้งใจ เหนื่อยกับมัน เจอกางเกงในไอ้ผมตวงโบลแก่ตาย ในเล่ที่เออ กางเกงในปีได้แก่ใกล้ออกมาตรงประราชจำเรน บ้ากันกว่าผ้า จริงออกกับกูไม่จะโต้กัน ไอ้โต้เออไม่โต้กันเลย นี่มึงทำเล่แต่คำว่าโต้แต่ว่าอีโต้ใจกันกับกูมาปุ๊บกัดกันประจำตาบอกกูจอบกองก้าวมันจอบกองดำกูจอบเพลงลูกถุงมันจอบกระจริง ถ้ากูจอบกองก้าวมันจอบกองดำแล้วกองดำนี่กันจอบกูทำเลย กูจอบก็ไม่มันจอบก็เขา เอากูตามแน่ที่ว่ากองดำกองเลยแต่มึงไม่จอบฮะกูไม่จอบดิมึงได้เมียมึงอ่ะคนดำมึงตาได้เมีย ว่าคนก้าวอะ เฮ้ เจ๊ แค่ใจใหญ่ เอ๊ตาควันนี่สมมติว่าควันนี่แปลงทำได้แปลงไอ้ข้าว กองดำไม่เคยปรารถนาครับใช่ไหมแก้ว ใช่ไหมท่านประธานเออ เอ๊ กองดำไม่เคยปรารถนาเลยก็ปรารถนาแต่กองข้าวตั้งปี แหละ ตากันนั่นกับลูกตาดำแควกออกแหละ ว่ายต้องปีไรแล้วว่ายแต่น้อยข้าวแหละ เข้าใจไหม เบ็ดว่านี่กูเห็นยอมจ้าหมดเลยใจไม่ยอมที่ขาวเลยเปรต เห็นยอมที่ดำต้องเป้ฮะ ฮะมึงห้ามเมียข้าวเออมึงห้ามเมียข้าวใช่ไหมเออแต่ตุกูตามเลยที่ถ้าได้เมียข้าวนั้นอ่ามึงต้องการอะไรแต่ต้องการตีดำมันแน่แหม่ม พอเปิดตึงข้าวมันดอกเรากับมึงแหลนแต่แน่ ไม่เอาไม่พูด ไม่ได้นะ ลามกจุกเปรต
พระพุทธเจ้าผู้ใหญ่พูนเป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ มาก้าวกว้าวม่อมโปและก็ม่อมแม่ทั้งสองพระองค์ อ๋อนี่เป็นตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้พระเจ้าครับ วันนี้ไม่ได้มาในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแต่มาในฐานะตัวแทนเกษตรกรชาวภาคใต้ เพราะตอนนี้เกษตรกรชาวภาคใต้ลำบากนักลำบากมากพระเจ้าครับลำบากถึงขั้นที่เปลี่ยนชื่อแล้วนู้ เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนจากเกษตรกรเป็นเกษตรตายก่อน ทำไมตายก่อนอยู่ไม่ไหวแหละ เปิดพ้นทางด้านการเกษตรราคาต่ำลงต่ำลงต่ำลง แต่สินค้าอุปโภคบริโภคในท้องตลาดทยอยกันขึ้นทยอยกันขึ้น นี่แหละแต่